ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะแฟนบอลชาวไทยนะคะที่มาต้อนรับแล้วก็สื่อมวลชนสายกีฬา ที่รักทุกท่านนะคะแป้งก็จะขอพูดในนามนะคะ ผู้จัดการทีมของช้างศึกชุดนี้นะคะเรา50ชีวิตนะคะไปอยู่ที่สิงคโปร์นะคะตั้งแต่เมื่อวันที่1นะคะแล้วก็ ถือเป็นเกียรติประวัตินะคะของพวกเรานะคะทั้งตัวแป้งนะคะโค้ชมาโน่โค้ช หนึ่งฤทัยโค้ชจเด็ดแล้วก็กัปตันทีมนะคะเจชนาธิปสงกระสินแล้วก็น้องๆอีกทุกคนนะคะ แป้งคิดว่าAFF Suzuki Cup กับแชมป์สมัยที่6เนี่ยคงจะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นก้าวแรกนะคะที่พวกเรานะคะน้องๆนักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะคะ พร้อมที่จะกอบกู้นะคะศรัทธาของแฟนบอลกู้วิกฤตของแฟนของบอลไทยให้กลับคืนขึ้นมานะคะถ้วยนี้เป็น step แรกนะคะที่ว่าเราได้เป็นแชมป์ ตลอดการแข่งขันเราไม่เคยแพ้นะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่มาจากความพยายามความตั้งใจนะคะความสามัคคีของน้องๆทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาทีมเวิร์กนะคะแล้วก็การที่ทุกคนมารวมตัวอยู่ในที่ Bubble and Seal นะคะก็มาด้วยการพลังกายพลังใจความตั้งใจจริงแล้วก็อยู่ข้ามปีนะคะจากวันสุดท้ายของวันต้นเดือนของธันวาคม 2564 จนถึง วันนี้นะคะเป็นวันที่2แล้วนะคะก็ต้องขอบคุณในความเสียสละนะคะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะแป้งพูดอยู่เสมอนะคะว่า มือที่จะช่วยประคับประคองฟุตบอลไทยได้ก็คือแฟนบอลชาวไทยคือผู้เล่นคนที่12ซึ่งขอบอกนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่พวกเราอยู่ที่สิงคโปร์นะคะเสียงเชียร์ จากคนไทยทางนี้ดังก้องไปถึงพวกเราทางสิงคโปร์นะคะ ก็เราขอ มอบถ้วยนี้ให้เป็นของขวัญ ของคนไทยในวันปีใหม่ 2565 นะคะแล้วก็ step ต่อไปแป้งเชื่อว่าช้างศึกชุดนี้ทั้งรุ่นนี้และชุดต่อๆไปนะคะคงจะก้าวเดินต่อไปนะคะแล้วก็ตั้งใจพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะขอขอบคุณนะคะจากใจนะคะขอบคุณนะคะมาโน่นะคะขอบคุณนะคะน้องทุกคนนะคะนักเตะ30คนนะคะนำโดยชนาธิปนะคะ